สติ๊กเกอร์ Preduce
กลับหัวสติ๊กเกอร์กลับด้าน เออด้านนี้
We are going to China, you know what I'm saying? In China, like a Shang, Shanxing, Yanxing ใช่เหรอพี่ชางชิง อะไรวะพี่ ยันหนิงไม่ใช่เหรอ
ถามแจสเปอร์
Jasper, what town we are going in China?
What time?
What town? Town.
Town. Hainan.
Hainan in
Hainan.
In ชาง
จังหวัดชื่อ
ยัน
Wanning
Wanning
Wanning in Hainan ข้าวมันไก่มาจากนี่เว้ย
ไทยกว่าเพียวเลี่ยง WeChat ต่อย You know what I'm saying? Word to again, motherfucker. นี่
จะจะโดนเช็คไหมเนี่ย
อ๋อที่ไทย
เปลี่ยนกางเกงเลย
จริงเหรอ
เหมือนคนขายยา
Just sweatpants อะไรในนี้
Let's go.
ไม่จอดครับ
ดูสิครับว่า
โอโอชาโอชา
เขาจะให้เข้าประเทศไหม
โอชาฮะ
Yeah. In the sticky finger coming, you know?
Sticky finger coming.
You know sticky finger? Psycho. Psycho. ไปลูกไปกลับบ้าน ขอพ่ออยู่นี่ด้วยไม่ใช่แล้ว อายุไม่ใช่อุ้มแล้วมึงอะ อายุอุ้มไม่ได้แล้ว
โดนพี่จีนถามนะ อืมจะไม่ให้ผมเข้าประเทศ ผมไม่ยอมบอกว่าไปไหน
ไม่รู้เขาจองให้เรา
รถไฟก็สองชั่วโมง แต่เขาบอกเป็นรถไฟความเร็วสูงนะ
เออ ใช่
หัวเราะดิ หัวเราะลูก หัวเราะ
สักทีดิมันอะไรนี่บอกลองโตอ่ะ
A few moments later.
The driver say we, if you want to go to toilet, just go toilet right now.
โอเค Yeah, Don't stop.
Don't stop. Yeah.
โอเค มีใครเข้าห้องน้ำก่อน ไหม
Two hours.
Two hours.
สองชั่วโมง
ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
See the view.
Buzz.
Hello, my brother. What's up, my G?
How is your trip?
Really good.
Really good.
Three hour, right?
Three hour, yeah.
Ah, my God.
Everyone here.
ก็เดี๋ยวไปถึงก็ประมาณสามทุ่มครับสามทุ่มถึงที่โรงแรมจริงๆแล้วต้องมารถไฟความเร็วสูงนะแต่รถไฟรถไฟความเร็วสูงน้ำมันหมด ตอนนี้น้ำมันแม่งหมดบอกกลางคันพอดี เหลือรถทัวร์สูงเหมือนกัน อันนี้สองชั้นอันนั้นชั้นเดียว อันนี้สามชั่วโมง
One, two, three.
ผีเจ้าเจียมา
Young
Coconut.
Okay.
Yeah, get one.
Enjoy your coconut.
Yeah. Thank you.
Thanks for Leslie.
应该是个吸管呗。
จะหวาน
นี่เราไข่เน่าพี่คือแม่งขายไข่เน่าอย่างนี้เลยเจอเซเว่น
ซื้อตีนไก่ไปแทะเล่นนี่ในรถ
โอ้โห
นี่เขามีนี่อะไรคอไก่ปะวะ คอไก่ คอนะไม่ใช่ข้อ
อุ้ยไก่
นี่ตีนไก่ไปแทะ เอาไปดูดดูดมันรถเล่น
อันนั้นดิบนะอันนั้นดิบ
ใช่แม่งกินแต่ขนมอย่างนี้เลยเหรอ
เขาเอาไก่มาทำขนมเหรอพี่ snack อะ
อืมน่ะลองดิ
ต้องรีบบอกแฟน
Oh my.
Broken.
Wow.
มันอยู่ในถนนนะ
Welcome broski. Welcome to China, broski.
What?
Welcome to China, broski. First day, no phone.
Four day though.
Four day without social.
I have money fuck inside.
ขายเลย
Oh no, claim.
L M นะ
kickflip ได้ปะโอ้โอเคหกไป
โหดไปเยอะ
Some of the pork part, the the belly belly thing.
Yeah. อร่อย I ชอบ
Yeah, yeah. Sour spicy. Yes, it's super.
But so good.
Yeah, yeah.
Yeah.
Yeah. It's tasty, spicy.
Spicy but good.
Yeah.
Kind of fermented.
ระวังรถขวานะ ไป
ต้องพูดว่าไง
งามงามขืน
งามงามขวี คือว่าแบบ งานจิมมี่ฟอยอ่ะ เดี๋ยวนี้งานจิมมี่ฟอยอยู่เนาะ
ไปเทียบไปเทียบ
โอ้พี่
โห
โทรหายตีเนี่ย
เสียงมึงแม่งก้องไปทั่วเลยอะ
แต่จริงๆคือต้องมาเนี่ย
โทรศัพท์นั่นเนี่ยซ่อมโทรศัพท์
ไปดิไปเดินเล่นห้างด้วยซื้อน้ำด้วยแห้งมากเลย เดินห้างไม่ถึงกิโลแห้งอ่ะ
ตรงนี้มันเป็นซุปเปอร์แต่ตรงนี้
เนี่ยเข้าประตูนี้ได้พี่อยู่ข้างๆเผื่อมีอะไร
ใส่เสื้อไหม ถอดได้แล้วป่ะผมว่าแก๊งดิ
แก๊งไหนอะพี่โดนเนี่ย โอ้
บ้านเขาหายอ่ะ
เออ
เอาว่ากูมีตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไร
ใส่ก็ดีนะมันไม่มันไม่แบบโคงเคงไม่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 โคงเคงหรอกจริง เวลากูไม่มีตัวหนึ่งมันรู้สึกแบบเพราะล้อมันชอบเบี้ยว
ไล่เบา
ไล่เบา
ไล่เบาไล่เบาพี่
ใช้น็อตของอะไรครับ
เดี๋ยวหัวลิ
เฮ้ยชายไทยครับ
ดิวตี้ฟรีของจีน เจอไหม
ร้านที่เจ๋ง
อะไรนะอะไรนะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ทำไมต้องกินปากเลอะอะไรขนาดนี้เนี่ย
เพียวเรียง ต่อยไทยกว่าต่อย
ต่อยแปลว่าอะไร
ใช่ใช่ไหมพี่ต่อยใช่ เสียชี
มีสปอนเซอร์ มีสติกเกอร์ มีทรัคมี มีล้อ มีน็อต
อ่าระวังรถไปหา
有的有的懂，有的不懂。你们你们那边的，
I only know 一二三四。
嗯，它不是有一个软件翻译，那个软件就好用了。你说了，然后给我
พูดซะด้วย
说了给你，然后这样。
อะไรเดีย
你想的。
มันถึงยังไงเข้ามาเป็นไง
ก็ work ครับ แต่ว่าลึกหน่อย มันจะดีไปนึงเพราะว่ามันเป็นเหมือนสวนสาธารณะเนาะเหมือนที่พี่เจนบอกอะไรนะที่พัทยาวิดดอม
คล้ายๆวิดดอม
คล้ายๆวิดดอมใช่ครับ ก็อย่างแรกเลย ปูนดีมาก perfect ที่สุด แต่อุปกรณ์เขาคือว่ามันไม่มีการใช้งานมาก่อนอ่ะเข้าใจไหมเราต้องมานั่งลงเทียนใหม่ทุกอย่างเพราะทุกอย่างมันบิวบิวใหม่หมดเลยทำสร้างใหม่ แล้วเราเพิ่งได้เล่น ทุกคนเพิ่งได้เล่นวันนี้วันแรก
所有的滑手可以先来到我们这边的大广告牌。
出来了。这个兄弟刚刚从泰国回来。
All right, all the pros，我们今天 demo 任何动作都可以现金。
Yeah. Yeah. Locking in that trick.
有小心哦！
Ten beer, motherfucker.
这个世界本就是那么复杂。
八位，八位，八位坐前面那一桌好不好？
OK。
Like uh, something like local hot pie.
ไม่เอา
Any drinks?
Can we get this one?
ของจริง
ของจริง
ไหหลำไหหลำไหหลำ
ให้หลำอยู่บนเกาะให้หลำ
半熟是单面嘛？单面，对，然后两个，蛋就是每个不要，就是炒饭，蛋炒完之后你切一个蛋，然后垫上去。
คนนี้นะครับต้องกินข้าวผัดตลอดเวลา
Yeah, I know, I know. I, and after that, that I, I was, I was uh, have a phone call with my friend at the balcony, and I heard some people talking, just like him, just like him.
ขอด้วย
ขอเพื่อนหน่อยสิไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อย
อร่อยอ่ะ
Jasper เอาไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
เอาว่าเอามีขาน้ำแข็งไม่ได้
Yeah, the famous Hainan chicken.
อารมณ์อย่างนั้น
เมื่อไหร่จะหมดหนัง
พอกันเดี๋ยวคุณต้องร้อน
แกงกะหรี่ smells like แกงกะหรี่
โอ้อร่อยโคตร
它要加汤才放。
โอ้โห อยู่เมืองไทยนี่ไม่มีคุณค่าเลยนะบอกเลย อีกทีอีกทีอีกทีมองหน้า
Smell fucking good though.
มีปลาหมึกด้วย
ฮาตาไปแจกจ่ายแจกจ่าย
เดี๋ยวรู้
แต่ก็ดีนะเหมือนแบบแต่ก่อนไม่มีโซเชียลอ่ะ คุยคุยท่าสเก็ตแบบ
เมียมึงโอเคใช่ปะล่ะ
โอเค
ก็โอเค
มาคุยกันทีนี่แหละ
ในโทรศัพท์
เฮ้ยเห็นป่ะเมื่อกี้
เหี้ยจริง
แต่มันมันร้อนจี๋เลยวะ
ก็มันเหมือนมันทำงานอยู่ตลอดอ่ะ
เหมือนจอติดตลอดอะไรอย่างงี้ป่ะ
เอาไว้ที่ฟ้าก็ได้
ฉี่ได้ฉี่ฉี่หา
เอาใหม่เร็วได้อยู่
Yes, sir.
你是导游？我不是导游。
这里很多人去泰国旅游。Let's go, let's go. Let's go, go, go. Let's go 啊！Let's 全世界的人只有善良。
Big bike.
是吧？善良永远开心。OK。
ไอสัตว์ที่อย่างเงี้ยมีแรง
知道啊。牛逼牛逼牛逼！你们还被猜到啦？啊，Let's go。
เย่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 ต้องมีคนโดนสักคนหนึ่งอ่ะกูดูทรงแล้ว
This seaside is much easier. I mean, no, no, sorry, it's much cleaner than the Bangsaen.
Yeah, for sure.
ใครก็ได้
Four, three, two, one.
Where?
Yeah.
Oh my god.
เขาบอกว่ากินเบียร์จีนกับโพคาริแก้แฮง You know what I mean?
ขี้แตก
You จะแห้งอ่ะ
I don't do a hang motherfucker but เขาบอกกินโพคาริกับ very good.
เพราะว่า you จะแห้ง
I never hang me.
ไม่จริงครับ เมาแค่ไหนก็แฮงเท่านั้น
I don't know Pocari before you know
อืมมัน
I I, I never buy in seven Eleven
sponsor แหละ
but I come in here Janchai she tell me like wake up in the morning if you wanna hang drink this first.
Yeah. Hydrate.
Let's go. Get the first one.
เอ่อ we go first อ๋อ then then ไอพี่นุไป แล้วก็ได้อีกคนหนึ่ง Jasper ก็ได้ You can be in the front if you want. Shotgun.